ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตั้งอยู่ภายในโรงงานโตโยต้าเกตเวย์เปิดขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้เรื่องการใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงให้กับคนในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวของโตโยต้าและชุมชนที่อยู่รายรอบบริเวณนิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ทั้งนี้เพื่อมุ่งหวังให้ทุกคนสามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ
สำหรับเหตุผลในการตั้งศูนย์นี้ก็สืบเนื่องจากช่วงที่บริษัทโตโยต้าของเราเนี่ยประสบกับภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยทำให้คนมากงานน้อย แต่บริษัทเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญของบุคลากรไม่มีการไล่พนักงานออก แต่จะดึงพนักงานคนที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยมาสร้างเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะเพื่อให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเราสร้างศูนย์เรียนรู้เพื่อจะดึงนะครับคนที่อยู่ในชุมชนใกล้ๆบริเวณโรงงานเกตเวย์ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักเรียนบุคคลภายนอกหน่วยราชการต่างๆนะเข้ามาเรียนรู้ในศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของเรานะเพื่อนำข้อมูลต่างๆความรู้ต่างๆเนี่ยนำไปต่อยอดในชีวิตประจำวันได้ครับ
การที่ผมได้เข้ามาดูในส่วนของศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงของบริษัทโตโยต้าครั้งนี้นะครับมีประโยชน์อย่างมากเลยครับ ผมสามารถนำความรู้และเทคนิคการปลูกพืชผักสวนครัวไปใช้ที่บ้านครับ และรวมถึงวิธีทำปุ๋ยจุลินทรีย์ครับด้วยตนเองครับ มีประโยชน์มากๆเลยครับ
โตโยต้าอยากให้ทุกคนรู้จักใช้ชีวิตอย่างพอเพียง จึงเดินหน้าสนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้มาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งที่นี่ได้มีการจัดแบ่งพื้นที่ในแต่ละส่วนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงไว้อย่างชัดเจน เพื่อให้ทุกคนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และเป็นแนวทางที่ทำให้ชีวิตของเราสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นหนทางสู่ความพอเพียงอย่างแท้จริงค่ะ
อนาคตสังคมไทย ความภูมิใจของเรา